สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำหูฟังบลูทูธแบบ True Wireless จาก dpower รุ่น BT สิบสี่ นะครับ BT สิบสี่ นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย เสียงดัง เสียงใส ฟังชัด ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ หูฟัง True Wireless ทั่วไปนะครับ จะใช้ระบบสัมผัส ซึ่งบางครั้งนะครับ มือก็ลั่นนะครับ นิ้วไปแตะโดนหู ไปโดนฟังก์ชันโน้นฟังก์ชันนี้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ แต่ BT สิบสี่ นะครับ เป็นหูฟังบลูทูธที่ใช้ปุ่มกดครับ เพราะฉะนั้นใช้งานง่ายนะครับ มือไม่ไปโดนโน่นโดนนี่ง่ายๆ แน่นอนครับ TWS นะครับ หรือว่า True Wireless Stereo หูฟังบลูทูธรุ่นนี้เป็นใช้ชิปเซ็ตบลูทูธรุ่น ห้าจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ แกะออกมาแล้วก็จะเจอเคสแบบนี้นะครับ ด้านในจะมีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนั่นเอง นี่นะครับ มาในรูปแบบของเคสสวยงามนะครับ สีแบบมันวาวสีขาวแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสาย ยู เอส บี หนึ่งเส้นนะครับ เป็นสายแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเสียบกับอะแดปเตอร์หรือ power bank นะครับ เสียบชาร์จเข้ากับเคสชาร์จไร้สายของเราได้เลยนะครับ เวลาชาร์จแบตเตอรี่ เมื่อชาร์จเต็มไฟจะติดแดงค้างอย่างนี้นะครับ ขณะกำลังชาร์จไฟจะกระพริบนะครับ กดปุ่มปั๊บ หูฟังก็จะทำการชาร์จนะครับ ถ้าเราเปิดดูเราก็จะเห็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็คือกำลังชาร์จหูฟังอยู่นะครับ กดปุ่มปิดที่ตัวเคสเพื่อหยุดการชาร์จหูฟังนะครับ วิธีเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ iOS นะครับ เครื่อง iPhone หยิบหูฟังออกมาครับ เปิดบลูทูธนี่ครับ iPhone ก็จะเจอหูฟังโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็มีหน้าที่เพียงแค่กดทำการตกลงนะครับ เชื่อมต่อ กดยืนยันเท่านั้นนะครับ จากนั้นหน้าจอนี้ก็จะบอกสถานะของแบตเตอรี่ในตัวหูฟังและแบตเตอรี่ในตัวเคสชาร์จไร้สายครับ กดยืนยันเข้าไปได้เลยครับ เท่านี้ครับ การเชื่อมต่อกับ iPhone ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับเปิดเคสนะครับ หยิบตัวหูฟังออกมา หรือหยิบเอามาใส่หูเราก็ได้นะครับ เราจะได้ยินเสียงพูดด้วยนะครับ power on อย่างนี้นะครับ เปิดบลูทูธที่ตัวโทรศัพท์ Android ของเรานะครับ จากนั้นกดค้นหาอุปกรณ์ครับ เราก็จะเจอหูฟังที่ชื่อว่า BT สิบสี่ นั่นเองครับ เจอ BT สิบสี่ แล้วก็เลือกเชื่อมต่อได้เลยครับ ง่ายแค่นี้เลยนะครับ ทั้ง Android และ iOS กดเหมือนกันเลยนะครับ ขณะเพลงเล่นอยู่นะครับ กดหนึ่งครั้งเล่น กดหนึ่งครั้งก็หยุดนะครับ เช่นเดียวกันครับ มีสายเข้ากดรับสาย กดอีกครั้งก็คือวางสายนั่นเองครับ ส่วนการเลื่อนเพลง เล่นเพลงที่แล้วหรือเล่นเพลงถัดไปนะครับ ดูนะครับ กดซ้ายค้างไว้นะครับ ประมาณหนึ่งวินาทีครับ ก็จะเล่นเพลงที่แล้วนะครับ เพลงก่อนหน้านี้นะครับ กดหูฟังด้านขวานะครับ กดค้างไว้ประมาณหนึ่งวินาที ก็จะเล่นเพลงต่อไปนะครับ การเรียก Siri หรือเรียก Google Assistant ขึ้นมาใช้งานก็กด สาม ครั้งนะครับ หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นการเรียก Siri แล้วก็ Google Assistant ขึ้นมานะครับ สนใจหูฟัง True Wireless BT-14 เสียงดังชัดใสใช้งานง่าย ติดต่อตัวแทนจำหน่าย dpower ทั่วประเทศได้เลยครับ